หลงรักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้นะ <laughs> สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับยักษ์ฟ้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นี่ครับผมมีไอเดียจริงๆนะครับคือแมพใหม่เข้ามาใช่ไหมท่านผู้ชมก็ คงจะรู้นะว่าแมพใหม่มันเข้ามานั่นเองนะครับ ผมก็เลยจะตัด สถานที่ขึ้นมาสถานที่แคมป์เพื่อดักยิงและก็ไว้ซ่อนแอบนะครับ ในการลงแรงขึ้นแรงแดงแน่นอนนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ไปดู สถานที่แรกกันเลย อ่ะส่วนสถานที่แรกนะครับ ก็จะเป็นของทางด้าน สะพานนะครับ ตรงนี้นะครับคือ มันจะเป็นที่แอบอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งเราสามารถดักยิงได้นะฮะ ต่อให้เขาจะลงบันไดนะฮะ เราก็สามารถยิงเขาได้นะครับผม หรือถ้าเขาถ้ายิ่งเขาโดดลงมาด้านข้างนี้นะครับคือเขาโดดลงมาแล้วเขาจะ ขยับตัวไม่ได้ชั่วขนาดนั่นเองนะฮะเราก็สามารถยิงเข้าหัวได้ง่าย ๆเลย สถานที่สองไปกันเลย สถานที่สองก็จะเป็นโรงไฟฟ้านั่นเองนะฮะก็จะมีบนหลังคานั่นเองนะครับผม ก็ บนหลังคานี่ก็คือแนะนำนะครับผมอยากให้มีกับระเบิดนั่นเองก็คือกับระเบิดแบบนี้นะครับผมก็ติดไว้ตรงนั้นนะครับ เผื่อเขาโดดขึ้นมาแล้วเราไม่เห็นนั่นเองนะครับผมเขาก็จะได้ตายเพราะว่าเขาโดดขึ้นมาแล้วเขาก็จะ ขยับตัวไม่ได้ชั่วขนาดนั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะเดินกลับระเบิดเราตายนั่นครับผม ก็ ตอนนี้วงก็ได้เปรียบของผมเนาะแล้วเราไปดูสถานที่สุดท้ายกันเลยนะครับผม สถานที่สุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ไปแคมป์นะไปดูกันเลย สถานที่ต่อไปก็จะเป็นสะพานระหว่างไปที่ โรงสีนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่ตรงสลิงนะครับผมคือจะเอาไว้ดักยิงที่คนที่แคสทาวน์นะครับผม หรือคนที่โหนสลิงมานั่นเองนะฮะ เอาไว้ดักยิงนะครับเพราะคือว่า เราสามารถดักยิงได้แบบ ชัวร์ๆแน่นอนนะครับขอบคุณครับ เป็นไงกันบ้างครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ก็ใครที่อยากจะให้ทำสถานที่ตรงไหนก็บอกได้นะครับเผื่อผมยังไม่รู้นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย